มากินข้าวไม่เจอบอสเลย
ข้าวไข่ยาย
เอาสตอมาให้บอสรักเอาให้ทุกคนกินนั่นแหละตั้งเยอะเลยพี่เจี๊ยบดูสิ น้องก๊อฟ
ไม่ว่างเลยเหรอ
ฝากให้กินด้วยกันนะเนี่ยสตอ
ยายสวยขึ้นนะเนี่ย
อ๋อที่เห็นลงเฟซ
เออ
แต่บอกเจ๊ของชอบ
บอเออของบอสก็มาให้แกแกไม่อยู่เออไม่เป็นไรแกไม่อยู่ทำงานอยู่น้ำกันนี่แหละเจ้านายเอาเอาเอาสตอมาให้ได้เจ้านายนี่
เจ๊ชอบเลย
เอาให้ทุกทุกคนละให้อีวัด
ขอบคุณจ้า
ด้วยกินอะไรกิน มากินข้าว คิดถึงนะ
สวยจังเลยค่ะ
เออเดี๋ยวจะมาล้างจานช่วย
อย่าเลย
<laughs>
เดี๋ยวเขาตกงานนะ
เดี๋ยวจะมาล้างจานช่วย
ถ้าแม่หนูนามาน่ะเดี๋ยวเขาตกงานนะ
โอ้ เออ คิดถึงอ่ะคิดถึงที่เราทำงานอ่ะเราทำงานอยู่ตรงนี้เสิร์ฟ decorate อะไรอยู่ตรงนี้ไง decorate จานทำขนมขนมหวานจัดหัวจานรวดเร็วทันใจทำหั่นพงหั่นผักอะไรมันมี
สวยด้วย
เออหั่นพงหั่นผักล้างจงล้างจานเข้ารู เข้ารูล้างจานจุ๊จุ๊จุ๊หั่นพงหั่นผักเออเสิร์ฟวิ่งสบายมันพะยะค่ะ คิดฮอดที่เดิมตรงนี้ เดี๋ยวจะชวนถามบอสรักอยู่บอสจะกลับมาทำงาน ทักเอสติน <laughs> ไปเลยจ้ะ